สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับใช้งานฟังก์ชัน Loopback นะครับของตัว เอส เอส แอล twelve กันนะครับ จะมีวิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเสียบตัว เอส เอส แอล twelve นะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรม เอส เอส แอล สามหกศูนย์ ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้ามาที่ตัวเมนู เอส เอส แอล twelve ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราสังเกตทางด้านขวานะครับ จะเจอกับคำว่า Loopback Source นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Playback หนึ่งสอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการเปิดโปรแกรมทำเพลงของเราขึ้นมานะครับ ให้เราทำการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวตั้งค่านะครับ Preference นะครับ แล้วก็ให้เลือกตัว Playback Device แล้วก็ Recording Device นะครับ ให้เป็น เอส เอส แอล twelve นะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่ Song Setup ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ Audio ไอ โอ Setup นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าจอของ Audio ไอ โอ Setup นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีฟังก์ชัน Loopback นะครับ Loopback L แล้วก็ Loopback R นะครับ อยู่ที่ Input เจ็ดแปด นะครับ ให้เราทำการสร้างตัว Stereo Track ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น Loopback นะครับ อ่า แล้วให้เราติ๊กไปที่ Input เจ็ดแปด ตรงนี้นะครับ แล้วทำการกด Apply ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการสร้างแท็กขึ้นมานะครับ ให้เราไปเลือกที่ Input นะครับ ให้เป็น Loopback ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ หรือบางคนอาจจะขึ้นเป็น Input เจ็ดแปด นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ Mute Track นะครับ แล้วกด Record ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดอ่า YouTube หรือ Streaming ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการ Record เสียงเพลงเข้าไปนะครับ เช่นผมจะเปิดจาก YouTube นะครับ แล้วก็ลองเช็คสัญญาณดูนะครับ สังเกตว่าตัวโปรแกรมทำเพลงของเรานะครับ ก็จะขึ้นสัญญาณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการกด Record นะครับ แล้วเปิดเพลงขึ้นมานะครับโอเคครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกเสียงตัว YouTube มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะทำการกดตัว Record ออกนะครับ แล้วก็กด Mute ออกนะครับ แล้วลองฟังเช็คดูนะครับเท่านี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์เพลงมาจากตัว YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่น cover จาก YouTube แล้วก็อัดเสียงเข้าไปนะครับก็สามารถลองทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ